หัตถกรรมการทำกลองของชุมชนเอกราชเป็นวิถีชีวิตของคนทำกลองมานาน สืบทอดภูมิปัญญาจากปราชญ์ชาวบ้าน จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านนำรายได้สู่ชุมชน ภายใต้วิสัยทัศน์ของชุมชนคุณธรรม สืบสานภูมิปัญญา รักษาวัฒนธรรม และนำประชาสร้างรายได้โด่งดังไกลไปต่างแดน
ก็ที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งชุมชนที่ทำกลองแห่งเดียวในประเทศไทยเลยที่ทำกันเป็นหมู่บ้าน เราสืบสานถ่ายทอดภูมิปัญญามายาวนานกว่า100 ปี ทำเป็นอาชีพหลักเลยไม่ได้ทำอาชีพอื่นสินค้ากลองนะครับเป็นสินค้าที่เกี่ยวเนื่องวัฒนธรรมโดยตรงดั้งเดิมเราก็ทำกลองที่ใช้ในวงปี่พาทย์นะที่สืบทอดกันมาซึ่งมาแต่มาภายหลังเนี่ยเราก็มองเห็นว่านอกจากที่เราทำกลองที่เป็นลักษณะดั้งเดิมแล้วเนี่ยเราทำยังไงให้กลองเราเนี่ยเป็นที่ความต้องการของลูกค้ามากขึ้นเราก็นำต้นทุนทางวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาส่วนหนึ่งแล้วแล้วเราก็เสริมภูมิปัญญาพร้อมกับไอเดียใหม่ๆใส่เข้าไปให้กลองออกมาเป็นรูปแบบใหม่ที่ตรงความต้องการของผู้ใช้มากขึ้นในยุคปัจจุบันกลองที่นี่นะครับก็บอกว่ามันมีหลากหลายชนิดตั้งแต่ลูกเล็กลูกกลางลูกใหญ่จนถึงกลองเพลลูกใบใหญ่ๆเลยร้านค้าที่เราไปส่ง ได้ออเดอร์ต่างประเทศก็จะมาสั่งให้เราผลิต ครับก็จะมีส่งไปทั้งจีนไปอเมริกาแอฟริกานะครับญี่ปุ่นมีออเดอร์ให้ทำตลอดนะครับทำให้เศรษฐกิจความเป็นอยู่ในครอบครัวเนี่ยดีขึ้นเป็นอาชีพที่สามารถที่จะหล่อเลี้ยงชุมชนหล่อเลี้ยงครอบครัวได้
ชุมชนบ้านทำกลองเอกราช สามารถผลิตได้ทั้งกลองไทย กลองนานาชาติ และยังได้เป็น1 ใน 10 ของเมืองต้นแบบชุมชนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ นับเป็นต้นแบบการนำต้นทุนทางวัฒนธรรม ขับเคลื่อนสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้เกิดความยั่งยืน
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม